อยู่
ครับ
เออมันเจ้าของคนบ่มากก็มาเบิ่งเรื่อยอยู่เที่ยก็เขาว่าได้เนาะ
อ๋อครับ
เออ เออคือเบิ่งแต่ทางนอกนี่ก็เที่ยก็เปิดประตูมาเบิ่งเรื่อยอยู่ดอกเออละยินดีนำลูกนำหลานอยู่
ครับผม
อืมมื้อนั้นปู่บ่ได้มา
มื้อขึ้นบ้านครับ
เออไปขอนแก่นนี่คงจากอยู่แม่นบ่บอกป้าบัดไว้ละ
มื้อขึ้น ครับๆครับ
มื้อทำพิธีขึ้นบ้านใหม่
ครับ
เออไม่แล้วเอาไปตั้งให้ละลูกไป
เพิ่นว่าเอาไว้ใส่หมอนซะก่อนว่าซั้นว่า
ตีเอาจังมากันหน่อยติ
ครับ จักหน่อยมีหม้อง
จังค่อยเอาขึ้นอีก
ครับ
เออดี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 
หมอนหมอนที่เพิ่นเอามาให้นั่นล่ะ
อืมเอาไว้ทางไหนดีล่ะเออเอาหันหน้ามาทางไหนเนาะ
ก็สิแถว ๆนี้ล่ะ ครับ
เออเฮ็ดให้เขามาเจาะให้ซะ
ครับ
อืมใช่อืม
ต้องซื้อฐาน
เออ
ฐานมา
มื้อนั้นผู้ว่าได้มาฝากแล้วบอกถ้าฝากบัตรไว้ล่ะ
ครับ
ไปขอนแก่นดีดีดีเหรอลูก
<chuckles> เด็กน้อย
อืมอันไหนมันก็สู้ของเจ้าของบ่ได้หรอก
ครับ
แม่นหลังบักใหญ่แล้วก็บ่บ่คือของผู้อื่นเนาะของเฮามันหลังน้อยก็พอใจในสิ่งที่เฮามี
ครับ ครับครับ
อย่าไปกระตือรือร้นในสิ่งที่เจ้าของบ่มี
ครับ
อืม
สุดท้ายก็
หน้าเจ้าของหน่อยอยากได้เขาหลายมันบ่ได้หรอก
ครับ
แม่นบ่ล่ะ
ครับ
เออหน้าน้อยๆอยากได้สามร้อยกระสอบมันบ่ได้
อา ครับ
เออมันก็ได้ทอนเนื้อที่นั่นล่ะเอาเอาความจริงมาเว้าโลดมันค่อยแม่น
ปลูกส่ำใดมันก็ยัดลงบ่ได้ดอก
เออแม่นปู่เอาจั่งซั้นตั่ว
<chuckles>
ท่านหน่อยได้หลายมันบ่ได้หรอก
อืม บุญ
แต่ว่าให้ท่านเรื่อยๆเออมันบ่แม่นว่าสิไปขายหน้าหาแสนมาท่านทีเดียวโลด
ก็สิได้สะสมไปเรื่อยเรื่อย ครับ
เออท่านแล้วก็เดือดร้อน
เจ้า เวลาเจ้าของ
เออให้เฮาท่านจะเก้าบาทนี่ที่บาทท่านซึมว่าไส้ไปมันสะสมไว้ดอกก็พอใจท่านแล้วลูกเมียเฮาบ่เดือดร้อน
ครับ
มันก็พอใจแล้วพอใจท่านนำกัน
อืม
แม่นบ่ปู่ว่าจั่งซี้
แม่นครับแม่น ๆ ครับ
เออเป็นบทเรียนเลยต่อไปก็มันบ่แน่นอน
อิหยังก็บ่แน่นอน
บ่แน่นอนจักอย่างแน่นอนที่สุดคือตายเออเกิดก็บ่แน่นอน
<chuckles> เออ ครับ
ตายไปแล้ว
ได้ตาย เกิดมาแล้วได้ตายแท้
จักว่าไปจังไดบ่มีผู้มาบอกเมียฮักแท้ๆตายก็บ่มาบอก
อา รักกันปานหยังก็บ่มาบอก
เออผัวตายแท้ๆฮักกันแท้ๆก็บ่มาบอกอืมมันเป็นจังซั่นนี่ตายแน่นอนจักสิได้เกิดบ่ได้เกิด
อา
เออ
ต ตอนสิเกิด
เออจังหลวงปู่คูณก็ว่าศักดิ์สิทธิ์แหละเนาะ
ครับ
คนนับหน้าถือตาหลายตายไปแล้วแล้วก็มีชีวิต ต่อไปก็มันสิยังไว้สองอย่างคือดีกับบ่ดี
ความดีกับความบ่ดี
เออกับดีกับบ่ดีคันดี
ก็อยู่ได้โดน
คนก็เว้าหาคนเฮาร้อยเปอร์เซ็นต์มันบ่ดีถึงร้อยหรอกลูก
ครับ ครับ
เมียเฮาก็บ่ถึงร้อยผัวก็บ่ถึงร้อยความดีน่ะมันบ่เต็มร้อยจักคนหรอก
ครับ
บัดมันชั่วที่สุดบัดมันตายก็มีผู้ให้น้ำมันอยู่
<coughs>
ส่วนดีเขามันก็มี
ครับ
มันเป็นอย่างนั้นนี่ก็บ่แม่นว่าแซงเจ้าของบ่แม่นว่าให้ให้ความขอคิดบ่ดีกับลูกกับหลานหรอกต่อไปก็ได้ยินแต่เสียงเว้าเสียงจาเท่าเนาะแม่นบ่ล่ะ
แม่นครับ
อืม
ต่อไปอนาคต
อืมเห็นแต่ลูกแต่ก่อนก็เราก็มาเล่นอยู่นี่แล้วเพิ่นว่าอันนี้มันบ่
โอ๊ย
เออ
<laughs>
บัดนั้นก็ได้ยินคือได้ยินข่าวว่าตายแล้วมันก็สิได้เว้าอยู่แนวหมู่นี้ก็ได้ว่าซั่นทั่วไป
โอ้ <laughs> สิได้เว้ากันซุคนนั่นล่ะติ
เออมันสิเว้าทุกคนบ่ว่าแต่ผู้ผู้เดียวหรอกทุกคนละ
ก็เป็นเรื่อง มันก็เป็น ก็เป็นเรื่องจริงนั่นแหละว่าติ
เออนี่แหละความจริงที่สุด
มันหนีบ่ได้ดอกว่าติ
อืม
โอ๊ย หนาว สิบ สิบสี่องศามื้อเช้าครับ
เออโอ้จังซี่ล่ะผู้ฮักอยู่ดอกฮักของนี่แต่ว่าฮักแล้วคันมันมีมันเลี้ยงไว้มันมีปัญหากับเฮา
ครับ
ความผูกพัน
อืม ไปไสก็บ่ได้
ไปไสก็บ่ได้ห่วงนำมัน
จั่งซี้แหล้ว ไปไสก็เอามานำ
เออจังซี่ก็ต้องมานำอืมฮักมันอยู่มันบ่ฮักฮักสัตว์นี่
เรียนไป
เราคันกันเลี้ยงไว้แล้วจังซี่ก็จังไก่จังซี่เขาก็เอาไปหากินแม่นบ่ล่ะ
เลี้ยงมาแต่ตัวน้อยน้อย
อือบัดนี้เห็นเขาขายได้กิโลละร้อยน้อยเดียวก็ร้อยหนึ่ง
ครับ
ก็จะเลี้ยงอยู่แต่ว่าบัดเลี้ยงเฮาใหญ่แล้วเขาก็เอาไปขากินนี่แหละมันสงสารความผูกพัน
อา ตัวนี้ก็จำได้ ตัวนี้ก็จำได้
อือมันเป็นจังซั่นดิ
ตัวนี้เสียก็สินำหา
นำหา
บัดนี้พอเขามาซื้อปั๊บก็เอาไปเอาไปซ้ำ
เอ่อ พอเพราะฉะนั้นปู่ยังตัดสินใจว่า
บ่เลี้ยง
อย่าบ่เลี้ยงเลย
จักอย่าง
อือยินดีอยู่นำลูกนำหลานเลี้ยงก็ได้
ครับ
สิไปใส่จังซี่ก็โอ้ยงัวเดี๋ยวเข้าคอกบ่น้อได้กินน้ำบ่น้อแม่นบ่ล่ะมันเป็นจังซั่น
ครับ <chuckles> อา ยัง <chuckles> ครับ ฝันดี
ถีบเร็วๆได้ไปหยังเดี๋ยวนี้ถีบเร็วๆนะใครก็ย่างอยู่ดอก
อะฮะ บ่ต้องย่างลงพื้นย่าง
ที่ที่กลับจังม่องก็ประมาณว่า เที่ยงพุ่นละเนาะบ่ายๆพุ่นละ
เดี๋ยวก็สิไปกินข้าวอยู่ทุ่งทุ่งนา
เออกินข้าวแล้วก็
ครับ
ค่อยๆไปก็ได้หรอกอย่ารีบอย่าร้อน
ก็สิ ก็สิอาบน้ำแล้วก็ไปทุ่งนานี่ล่ะ
อืม
ว่าหั้นก็ท่าช่างเพิ่นมาเฮ็ด มาเบิ่งเฮ็ดประตูรั้ว
โอ้
ช่างเพิ่นมาวัดแล้ว
สร้างมาสิมาละติ
ครับ
มามื้อนี้บ่ล่ะ
เออ เพิ่นสิสั่งไปไอ้ สั่งเอาไอ้
ซื้ออะไรมา
ครับซื้อ
อืม
ซื้อเสาซื้อหยัง
เออเออ
มันจั่งค่อยได้กันแมวกันหมา แม่เลาอยากให้
ก็อย่างน้อยก็ต้องโอ้มันก็มีเหลือเท่านี้เนาะ
ครับ อยู่ทางหน้าครับ
เออ บ่กันบ่เรื่องไหนหมาไปสิเข้ามาขี่มาเหี่ยวซะอืม
<laughs> เลาอาจสิขี้คร้าน เลา
เออแม่นแม่น
เกิบมันเสีย เกิบเลาก็เอาขึ้นไว้เทิงว่าซั้นว่า
อืม เอ้าเท่าไหร่ซื้อเขามา
อ๋อ ของหมาหมู่อะ
จมหัวเอาให้
หมู่เอาให้
เออ
ปกติก็สิน่าสิแพงอยู่
แพงอยู่ดอก
บัดนี้ เพิ่นให้
หลายพันอยู่
ให้หลาน
อืมน่าหักอยู่ดอก
พอดีมันเหลือตัวสุดท้ายเพิ่นเลี้ยงไว้บัดนี้ก็เลยเลยว่าน้องเอ๋ยมันอยากเลี้ยง
โอ้ ตัวตัวบ่ดีปานไหนดอกว่าที่เขาเอามาให้เออ
ลูก
แม่นตัวสุดท้ายเขาเหลือเลือก
เออ เออ
ปกติเพิ่นก็ขายนั่นล่ะ
อย่าเลือกเศษเศษเขา
จ้ะ
อืม
ก็เลยให้น้องเอ๋ยน้องเอ๋ยว่าอยากน้องเอ๋ยอยากเลี้ยงหมู่ก็เลยให้มาซื่อๆตอนนั้นมามันก็ผู้หายดีแหละตัวน้อยๆหลอนๆบ่มีขน
เออ เออ เออ
มาอยู่นำเฮาค่ะ
ก็เศษเขานั่นแหละ
ไปไหน
เออเศษเขาว่าเอานั่นละเออ
มาเป็นนางงามอยู่อยู่บ้านเรา
เออคือ แต่แต่ตอน
ครบ
กูอยู่ขอนแก่นน่ะลูกไผ่มันเอามาให้เศษของเขาโอ้
พี่
ขนาดเศษ
บักสูงใหญ่เลยอีอีสูงใหญ่วันเถอะ
ครับ
บัดไปบัดนั้นผู้ไปกินเหล้าเนาะแต่ที่กินเหล้าที่ออกไปตลาดก็ต้องก้มก่อนแต่ว่าบ่เป็นเหล้าขาวดอก
ครับ
อืมแต่กี้มันก็บ่แพงแบรนด์หนึ่งมันประมาณเท่าไหร่บุช่วงกินใหม่ๆมันเริ่มกลมหนึ่งมันยี่สิบบาทแม่โขง
โอ้
พวกเจ้าก็จะเกิดดอก
<laughs>
อืมแบรนด์หนึ่งสิบบาท
ครับ
แม่โขงเด้
ครับ
นะนั่งรถจากขอนแก่นโอ้นั่งรถจากขอนแก่นลงกรุงเทพผู้เดียวแม่โขงขวดหนึ่งโซดาขวดหนึ่งกินแต่ขอนแก่นนี่ลงทุน
หา
อืม
ทำงาน
เออเอาเลยบ่บ่เอาเพี้ยวเท่าไหร่เอาซ้ำนั่น
ครับ
เออก็เอาขวดเราตั้งนี้นั่งมาไปรถไฟหรอกมันค่อยได้มันค่อยได้กินเหล้า
ครับ
เออป่านนี้ก็เขาก็เห็นเหล้าเนาะพวกบ่กินเขาก็บ่ได้จากนั่งน้ำแหละ
ครับ
เออ เขาก็ไปนั่งคนใหม่ ไปเร็วๆไปถึงพุ่น บัดนี้ก็
ก็เลย
กี้
ก็เลยนั่งผู้เดียว
อืม
<chuckles>
บัดนั้นก็
ไม่
อีหนึ่งสิลงกรุงเทพเว้ย บ่กินได้เว้ย อีหนึ่งสิลงกรุงเทพว่าสิกินใกล้ๆกรุงเทพยังสิซื้อ มันขึ้นรถมามันขึ้นสถานีรถไฟ ตัวใหญ่อี อีนี่คือผู้งามแท้ว่ะ
อืม
เออ เลยให้มันมานั่งนำซั่นเด้
เบ้ย
ไหว
เออ ห้วยมันก็มานั่งนำอีหลีแหล้ว
อา
มันว่ามันสิไปหาผัวมัน ผัวมันทำงานก่อสร้าง อยู่บางแค
อืม ครับ ป๊าด จำได้ฮอดคุมื้อนี้
อืมบัดนี้ ก็เลย ก็เว้าดีอยู่ดอกแต่กี้ปู่ก็หนุ่มกว่านี้เนาะ
ครับ ๆ
มันมันก็บ่แม่นแต่งตัวแบบนี้จ้ะ รองเท้าขัดมันอย่างดีแหละมันก็หนุ่มกว่านี้เขาบ่ทันได้เอิ้นลุงดอก
ครับ
ก็เอิ้นพี่พ่อกระเทินนี่นะ
ครับๆ
ใช่ไหม
ก็สิสามสิบ
สามสิบกว่า
ครับ
อืม นี่ล่ะ
โอ้ ยังบ่เฒ่าดอก
บ่ทันเฒ่า ห่วย ยามมื้อเช้าจะค่อยไปส่งมันบางแคพู้นแหล้ว
เว้ย <chuckles> อ๋อ กินเหล้านำกันก่อน
เออ เออ เหล้าก็บ่กินเด้
<chuckles> กินแนวอื่นอีก
อืม ปล่อยให้ยายไปพี่แล้วเนาะเราบ่รู้จักนำ
ครับ
เงินก็อยู่ในกระเป๋าเจ้าของแหมเออ
อืม
ว้ายติดต่อกันอยู่โดนอยู่เดะ กับอีนางน่ะ
ก็ติดต่อเรื่อยเรื่อยติ
อืมติดต่อกันโดนอยู่โอ้งามเลย
แน่ ตอนนี้จำบ่ได้แล้ว อยู่ไสล่ะบุ
โอ้ยจำบ่ได้แล้ว
ไปแล้วไปบุติ
เออ มันก็เป็นจั่งซั้นล่ะชีวิตชีวิตเป็น เฉยเลยแหละเว้ย
ชีวิต <chuckles>
<laughs> เท่าซุมื้อนี้เราบ่อยากเราก็ตายนี่จ้ะ
ครับ
อะไรที่เอานี่ไปให้หลวงพ่อกันเด้อ
อิหยังอะ ปู่
ยาสูบ
ยาเส้น
ยาสูบยานั่น
ยาเส้นติ
ยาเส้น ไปเล่นนำเพิ่นว่าเบิ่งไปเบิ่งโบสถ์ดอก ไปเบิ่งโบสถ์ก็เลยว่าเอ้า พระท่านทำมาสั่นว่า สพระครู่ให้ฝากเงินไปซื้อ
กี้
ยาสูบได้เด้อว่าซั่น ห้วย คันเราจะเอาเงินนำเพิ่นก็บ่ดีแม่นบ่ล่ะ
ครับ
เอออ๋อสูบแนวใดวะ นี่แนวนี้ว่าซั่นก็เลยเออผมสิฝากมาให้ดอกว่าซั่นดอก
อา เราก็เลย
ก็เลย ซื้อนำเพิ่นร้านขายให้เที่ยวไปเอาไปเพิ่นดอกสามสามสามห่อ
ครับ ครับ
อืมใครก็กินเหล้าอีดอกว่าซั่นดอก อย่าว่าผม
<chuckles> สูบยาได้อยู่ดอกพระ
เอออย่าว่าผมแซงเด้อ ท่านพระครูว่าซั่นดอกบ่ว่าดอกบ่ว่าดอกว่าซั่น <laughs> ให้เราให้ สุรานี่มันคือแซงกันได้ว่าซั่นดอก
ยา เออ
อืมบ่ว่าดอกว่าซั่นว่า
หรือว่าให้ยาสูบกันอีกล่ะติ
เออยาสูบก็รู้ถ้ามันเผาปอดได้ว่าซั่นดอก
ครับ
บ่ว่าดอกบ่ว่าดอกว่าซั่น
เพราะเราก็บ่ได้สูบ
เออก็เลยก็บ่
แต่ว่าก็เพิ่นก็สิกินเหล้ามันก็สิบ่คืออีกแหละ ก็ถูกต้องแล้ว
ต้อง เอาละเอาละบัดนี้อะเออ
ครับ
ต้องต้องทุกมื้อต้องหาแนวเพิ่งตัวลูกต้องจับแบบนี้
ครับ ครับ
บ่ประมาทรู้จักว่าร่างกายเฮามันบ่ดีแล้วอันตัว
ครับ
เออแต่กี้ปู่ขึ้นสะพานลอยห้วยบ่ได้ย้านแล้วแต่ซุมื้อนี้บ่ได้บ่ได้มันสิหงายหลังคอหักเลยบาดแม่นบ่ล่ะ
ครับครับ
ต้องหาแนวพึ่ง
ต้องจับราว
ต้องจับลาวลูกถ้ามึงสิแซงกูไปกูสิลง
<chuckles> หยังก็ช่าง
เออกูสิลงไปแบบนี้แล้วว่าซั่นดอก
ไปช้าช้าของกูนี่แหละ
เออแต่ว่าขี่รถได้อยู่
ครับ จั่งค่อย
ขี่รถได้แต่ว่าย่างบ่ค่อยดี
ย่าง ย่างมันลงขา
อืม
ลงพื้น
มันมันมันปวดเอวสะพัดเอวเจ็บ
อ๋อ ครับ
สะพัดสะพัดล้มนี่ล่ะสะพัดประตูล้มทับนี่ล่ะ
โอ้
ต้องต้องมีแนวรัดเอวไว้เด้
อ๋อ ครับ
อืมกันไว้ลูกซื้อมาให้หลายแนวอยู่เออ
<chuckles> ครับ ขอบคุณครับ
เออเอาเอาโชคดี
อาบน้ำแต่งตัว อาจจะต้องทำงานนะเนี่ย อาจารย์นัดบอก
เหรอ
อืม
ใครแทนใคร